สวัสดีครับเพื่อนๆรอบนี้นะเจอกันอีกแล้วนะทริปนี้นะครับเป็นทริปที่ขับรถแนวรถทริปนั่นแหละผมจะขึ้นไปที่สะเมิงอีกรอบนะอำเภอสะเมิงเนี่ยผมมาบ่อยมากแต่ว่าผมคิดว่ามีที่ที่หนึ่งนะที่ผมอยากกลับไปมากเลยนะ เพื่อไปเยี่ยมน้องช้างนะชื่อว่า Patara Elephant conservation นะครับทริปนี้มาดูกันที่นี่ฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะเราจะแวะคาเฟ่ที่มีชื่อว่าท่าช้างคาเฟ่นั่นเองนะ จุดนี้เป็นจุดที่ชมวิวนะ แล้วก็สั่งกาแฟนั่งชิลๆดูวิวไปนะฮะ จุดนี้จะสวยงามเหมือนกันเพื่อน
สะเมิงนะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นะที่ว่าชื่อว่าท่าช้างฮิลนะก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นวิวเขานะสวยมากๆเลย ตอนนี้ผมมาที่นี่ก็เวลาสามโมงฮะตอนนี้นะจุดที่แบบสุดยอดมากๆเลยเพื่อนคือแบบธรรมชาติสุดๆอะอยู่ตรงกลางภูเขานะจริงสะเมิงนี่ผมมาบ่อยนะแต่ว่ามาเห็นเจ้าคาเฟ่เนี่ยก็ลองแวะดูนะสุดยอด
ส่วนใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะฮะก็มาร้านนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ มีวิวแล้วก็มีมุมต่างๆให้ถ่ายรูปนะ ภายในคาเฟ่นะฮะสวยนะ การตกแต่งก็แบบแนวยุโรปนิดนึงนะ ผสมผสานกับล้านนานะครับผมเพื่อนๆ จุดนี้ถ่ายรูปได้เลยสบายมาก เสร็จแล้วนะครับผมก็จะขับรถต่อไปนะ จากจุดนี้คาเฟ่ไปยัง Patara Conservation นะ ก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ขึ้นเขาไปประมาณสองลูกแล้วกันนะครับ
Fifteen minutes later.
นี่ครับเพื่อนๆเนี่ยที่ผมกลับมาก็คือ Patara Elephant นะ Conservation นะฮะโอเค Patara Elephant นะแล้วก็ที่ผมเคยมานะประมาณสามปีแล้วมั้งที่ที่เคยมาที่นี่นะแล้วก็ครั้งนี้มาอีกรอบนะครับก็ครั้งนี้มาแบบไม่ได้นัดหมายเลยนะเพื่อนทุกอย่างนี่เปลี่ยนไปมากเลยดูทำมาแล้วมีแดงฮะมีแดงกับดำนะเพื่อนๆคนนี้คู่หูผม ขี้ช้างไงเพื่อนๆ <laughs> ใหญ่ ใหญ่จริง ครับเพื่อนๆ แต่ก่อนนะที่ที่ผมเคยมาก็คือว่า จุดเนี้ยที่เป็นจุดตั้งเต็นท์อ่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็คือว่าเขาเปลี่ยนไปมากเลยนะแล้วก็ เออ เขาเปลี่ยนไปมากครับเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาเนาะแล้วก็ ด้านข้างหน้าของเราอ่ะก็จะเป็นเป็นช้างเป็นอะไรเนาะที่เขาเลี้ยงนะ มีเยอะมากเหมือนกันนะ แต่ก่อนที่ที่เรามาตอนนั้นนะยัง ช้างยังไม่เยอะเท่านี้นะ ตอนนี้เยอะมาก ดูฮะ เห็นปะ เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยผมนับได้ก็คือสองใช่ไหม สาม สี่นู่น ห้าตัวนี้นะครับ จุดนี้นะมันเป็นจุด ที่เขาขายกาแฟหรือว่าเป็น เหมือนทัวร์ไกด์อะไรเงี้ยแต่ก่อนอะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังเปิดอยู่หรือเปล่านะ ที่นี่ร่มรื่นเหมือนกันนะเพื่อนๆนะเพราะว่า ผมได้กลับมานะที่นี่ก็ นานเหมือนกันอะ ประมาณสามปีแล้วมั้ง ที่จุดนี้
Fifteen minutes later.
แล้วเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ Patara Elephant นะแล้วก็ Conservation นะ ซึ่งครั้งก่อนหน้านั้นอ่ะผมเคยมาที่นี่นะแล้วก็ นานนานแล้วเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะ ก็คือครั้งนี้เราไม่ได้มาตั้งแคมป์ตั้งอะไรนะแต่ว่า <laughs> ผมจะมาถ่ายรูปน้องช้างนะแล้วก็มานั่งทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย นะ จุดเนี้ยผมจำได้นะเพื่อนๆจุดเนี้ย ผมเคยตั้งแคมป์นะตั้งแคมป์ตรงนี้เนาะแล้วก็ เอ่อมีเพื่อนๆมากมายนะจุดเนี้ยที่เขามาตั้งแคมป์เมื่อก่อนสองปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยก่อนโควิดอีกนะตรงนี้ ตั้งอยู่ อ่าบ้านแม่คณินเนาะตรงเนี้ย แต่ก่อนเนี่ยดังนะ <laughs> โอเคเดี๋ยว เราจะทาน อาหารกันสักเล็กน้อยนะเพราะว่าขับรถมาจนเหนื่อยนะโอเค เดี๋ยวเราจะ มาทำกับข้าวกันนะก็คือ ทำง่ายๆแหละนะตามสไตล์ของผมนะก็ จะมีเนื้อนะมีเนื้อ เนื้อนี่ก็คือเนื้อที่หาหาได้ง่ายๆนะเพื่อนนะ เป็นเนื้อ เนื้อแดงโคขุนแล้วกันนะก็จุดนี้นะโอเคเดี๋ยวเรา ผมจะลองทานดูเนาะ แต่เป็นของโปรบูชเชอร์นะโปรบูชเชอร์โอเค นิดนึงนะ ทำแบบ basic มากนะเพื่อนๆนะแต่ว่า ด้วยความที่ <laughs> ผมหิวมากๆก็ อืม เราจะใส่ เหมือนเดิมฮะใส่เจ้า พริกไทยนี้ลงไปนะ ใส่เกลือนะ เราจะใส่เกลือลงไปด้วยจากนี้ก็ใส่ได้นะ ตามที่เราชอบเลย เนื้อแดงนั่นแหละนะเพื่อน เนี่ยสีของเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะ นะ เพื่อน อืม ยอด เพื่อนๆครับก็ <laughs> ตอนนี้เราได้มาแล้วนะก็คือ ผมทำเรียบร้อยแล้วนี่ โคตรหอม เดี๋ยวเราจะให้ น้องๆได้ทานนะอืม จะให้เจ้าเหลืองบ้าง เหรอ ตาม เนี่ย ตามกินนะ อ่านี่ นี่เพื่อนๆ เจ้าดำจะมาทาน ตาม อืมให้ อืม นี่ ตอนนี้เราเราอยู่กับพวก เนี่ย อืม ไม้แดง เพื่อนๆครับจุดนู้นนี่นี่ เห็นไหม น้องช้างอยู่ตรงนู้นนะหนึ่ง สองแล้วก็ สามสี่นะฮะโอเค แต่ว่าเป็นเป็นหลังรั้วสีขาวเป็นเขต เลี้ยงช้างนะก็คือเขาห้ามเข้านะใกล้น้องช้างมากๆเลยอะ ตรงนี้คือ อ่าอยู่ในพื้นที่เสมิงฮะก็คือบ้าน แม่คณินเนาะ สุดยอดผมดีใจฮะที่ที่ได้กลับมาอีกครั้งนะ หลายตัวมากเลยเพื่อนๆดูดิตรงนู้นอีกสี่ตัวนะ ตรงนี้อีกตรงนี้อีก เยอะเลย ตรงนี้อีกครับ ดีใจที่ได้มานะ เงียบเหงาพอสมควรนะแล้วเวลาตอนนี้เป็นเวลา เกือบจะหกโมงแล้วฮะ เดี๋ยวผมต้องรีบกลับนะเพราะว่ามันมืดไวมากเพื่อนๆต้องรีบกลับโอเค Patara Elephant นะใครจะมาก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะก็ สุดท้ายนี้นะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเราวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับ ผมต้องกลับละ มืดมืดไวมากเพื่อนๆโอเค กลับละเดี๋ยวมาหา นี่เจ้าแดงเป็นเพื่อนใหม่ของผมนะ ตามมาเดี๋ยว นี่เจ้าดำ ใหม่เหมือนกัน เป็นสีนะ กลับแล้วนะโอเค บ๊ายบาย <laughs> ดำเดี๋ยวกลับแล้วนะเข้าใจไหม กลับแล้วนะ กลับแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ ค่อยมาใหม่นะ มาแล้ว สวัสดี แรงหวัดดีด้วยอ่ะ
ต้องบอกเลยนะว่าทริปนี้นะเป็นการที่เรามารีรันกันอีกรอบนะ ที่ ปางช้างแห่งนี้นะฮะซึ่งแต่ก่อนเนี้ยก่อนที่โควิดจะมานะ ตรงนี้เนี่ยบูมมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ ที่ผมเคยมาก็คือเป็นแคมปิ้งนั่นแหละ คือกางเต็นท์นะ รอบนั้นนี่โคตรชิลฮะ แต่ผมก็ยังจำได้ดีนะว่าเจ้าตูบสองตัวนะที่เข้ามาเล่นกับผมอะคือตอนเนี้ยเขายังไม่ไปไหนนะ ยังอยู่ที่นั่นอยู่เลยอะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นหมาเฝ้าที่นั่นนะ น่ารักมากๆครับ
เนี่ยมืดไวมากๆเลยเพื่อนต้องรีบกลับนะ ไม่มีไฟฟ้า
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็เหมือนเป็นรถทริปสั้นๆแล้วกันเนาะ ก็ยังไงนะ ก็เราก็จะทำคลิปต่อไปแล้วก็ ฝาก กดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe นะ ให้พวกเรานะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะเพื่อนๆนะ จากนี้ไปนะ พบกับการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเรานะ ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ บ๊ายบาย